สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่อง SASI Style Channel ทุกคนเลยนะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นศูนย์หวยฮานอยเนาะแนวทางฮานอยรัฐ จะรัฐบาลแล้วนะฮะ <laughs> แนวทางฮานอยนะคะของวันที่ สิบห้า สอง หกหก นะคะของวันนี้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะทำของวันนี้เราดูของเมื่อวานก่อนเนาะ วันที่สิบสี่ วันที่สิบสี่นะคะพิเศษออก ศูนย์สองหก นี่นะ ออกศูนย์สองหก ก็เข้าตัวที่แอดเจาะให้นะ สองหกนะคะ สองหกก็มีในตารางด้วย สองหกในตารางนะคะ แล้วก็มีเจ็ดหก เจ็ดหกก็ในตาราง เจ็ดหกก็ในตาราง นะคะ สองหกก็เข้า ตัวรูดด้วยนะคะ รูดวิ่งสองเรานะ แล้วก็ เวียด เวียดออกหนึ่งแปดเจ็ด หนึ่งแปดเจ็ด สามตัวในตารางนะคะ หนึ่ง แปด แล้วก็เจ็ดนะคะ แปดเจ็ดตัวเจาะไม่มีนะคะ เก้าสอง เก้าสองเข้าตัวเจาะ ตรงนี้นะคะ นี่ เก้าสอง ก็มีในตารางด้วย เก้าสอง นะคะ นี่สำหรับเวียดปกติเนาะอ๋อพิเศษนะคะ ต่อไปปกตินะคะผลออกหนึ่งสี่หนึ่ง ในตารางมีหนึ่ง มีสี่ หนึ่งนะคะ ก็เข้าสามตัวเลย แล้วก็ เจาะก็เข้าที่สี่หนึ่งนะคะ ชุดกันนะคะ เข้าที่ชุดกันสี่หนึ่ง เดี๋ยวเขียนชุดวินก่อน หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สอง สอง หก ชุด อ่า ล่างนะคะ ออกที่สองห้าเนาะ ล่างที่สองห้าก็เข้าตัวเจาะอีกแล้ว ทุกคนดูดิ เจาะเข้าที่สองห้า ในตารางไม่มีสองก็เข้าตัวรูดวิ่งอีกนะคะ นี่สอง ต่อมาเวียดที่หนึ่งเก้าศูนย์ เราไม่มีศูนย์เราเจาะไม่เจาะเจาะไม่เข้าเนาะ แล้วก็สี่หนึ่ง สี่หนึ่งก็ตัวเดิมนะคะ นี่ชุดกันนี่สี่หนึ่ง นะคะ ต่อมา vip vip เออลืมดูเลขปิงปองด้วยอันนี้ เลขปิงปองแอดนะ แอดไม่ได้เอาลงให้ทุกคน แต่แอดลงในกลุ่มเนาะ อันนี้คือเก้าสี่สาม เก้าสี่สามนะคะ ก็แตกสามตัวใน ในตาราง เก้าสี่สามนี่เนาะ เก้าสี่สาม สามตัวในตาราง สี่สาม สี่สาม เข้าเลขปิงปองนะคะ สี่หนึ่งของปกติก็มีในเลขปิงปอง แปดเจ็ดของเวียดก็ปิงปอง สี่หนึ่งก็ปิงปอง นะคะ สามตัว เก้าสี่สามไม่มี ต่อไปเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าก็ เจ็ดเก้าในตารางนะคะทุกคนเจ็ดกับเก้าในตาราง แล้วก็เวียดสี่สามเจ็ดทุกคนสี่สามเจ็ดเลขปิงปองเข้าเวียดสามตัวเลยนะ นี่ปิงปองคือสี่แปดเจ็ดทุกคนสามารถแปลงเป็นสี่สามเจ็ดหรือว่าสี่สามหนึ่งนี่แอดทำให้นะ สี่สามเจ็ดนี่คือเข้าสามตัวแล้วก็ในตารางก็เข้าสามตัว แล้วก็สี่สามก็ในตารางนะคะแล้วก็เลขปิงปองก็เข้านะคะสี่สามนี่ นะ เพราะฉะนั้นนี่ของเมื่อวานนะคะ ก็เข้าเยอะนะคะแอดบอกแล้วอย่าลืมในตารางนะคะ นี่ แอดว่าถ้าสองสามใครไม่ชอบให้เอาสี่ห้านะคะสี่ห้าถ้ารูดสี่กับห้าจริงๆก็เข้าเยอะเหมือนกันนะคะนี่ นอยปกติก็เข้า เข้าสามเด้ง เวียดก็หนึ่งสองสามสามเด้งเหมือนกัน อันนี้ของเมื่อวานนะคะดู ถ้าใครเอาในตารางไปวินรับรองได้แตกสามตัวสองตัวอยู่แล้วค่ะในตารางจับวินได้เลยนะคะอันนี้คือเลขปิงปองเลขปิงปองนี้ใน YouTube ต้องทำยังไงเพราะว่าแอดลงให้ ต้องในวิดีโอสั้นแล้วกันนะคะเดี๋ยววิดีโอสั้นแอดจะลงให้นะคะต้องไปหาดูเองนะคะถ้าเป็นเลขปิงปองเนาะแต่ถ้าเลขอันนี้แอดจะลงให้ในคลิปนี้เลยนะคะอ่ะมาดูกันค่ะก่อนที่จะทำนะคะก่อนที่จะดูตัวเลขกันเราดูคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์แยกแยะนะคะสูตรที่ที่คำนวณให้คำนวณจากตัวเลขและสถิติย้อนหลังเท่านั้นนะคะไม่การันตีว่าผลจะถูกหรือผิดนะคะให้สมาชิกทุกคนโปรดนำไปเลือกใช้ให้เหมาะสมนะคะจากช่อง SASI STYLE Channel นะคะขอให้สมาชิกทุกคนโชคดีนะคะอีกช่องทางหนึ่งนะคะเป็นช่องทางขนมไทยนะคะพรุ่งนี้ก็จะออกแล้วนะคะก็สามารถเข้าไปติดตามเข้ารับชมได้ที่ตรงนี้นะคะคำนวณแนวทางพารวยนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะแล้วก็อีกแฟนเพจนะคะก็จะเป็นคำนวณแนวทางพารวยนะคะก่อนหวยออกนะคะแอดก็จะลงตัวเลขให้นะคะแนวในคำนวณแนวทางพารวยนี้นะคะไปติดตามแอดด้วยนะคะทุกคนค่ะ อ่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ในตารางนะคะแอดก็จะให้เป็น ศูนย์ สอง ห้า หนึ่งเจ็ด เก้าหกแล้วก็สามนะคะ วิ่งรูด วิ่งรูดนะคะแอดให้ที่ห้าแล้วก็หกนะคะ ห้าแล้วก็หกฟันที่ห้าหกแล้วก็อาจจะเป็นห้าเก้าได้อันนี้คือตัวฟันของแอดนะคะ สำหรับตัวเบิ้ลนะคะเบิ้ลก็จะมี แอดคิดว่า vip น่าจะเบิ้ลนะคะ ห้าห้า หกหกอันนี้มันเป็นเก้าเก้าได้นะแล้วก็ศูนย์ศูนย์ สี่สี่นะคะ อ่ะ มาดูตัวเจาะของเรา ตัวเจาะของเรานะคะก็จะมี ห้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ก็ห้าสี่นะคะ ต่อมานะคะก็หกก็จะมี หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสี่ หกเจ็ดแล้วก็หกแปดนะคะ ห้าศูนย์ อันนี้ห้าเจ็ด ห้าแปด เก้าแปดอันนี้จากหกกลายเป็นเก้าได้นะคะทุกคน เก้าสี่ เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์นะคะ ชุดกัน สามน้อยนะคะ ศูนย์สอง หนึ่งสอง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ดนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน อ่าให้เลขติดเหมือนเดิมนะคะ พิเศษนะคะอ่า แอดคิดว่าบนเนาะบนน่าจะติดที่ศูนย์สามหก ล่างจะติดที่สอง สาม สี่ ห้าอันนี้คือเลขติดนะคะคิดว่า vip น่าจะมา เบิ้ลหรือว่า หาม นะคะ ก็ฝากไว้นะคะ ตัวอันนี้คือตัวที่แอดฝากไว้แล้วก็ถ้าเป็นปกติก็ดูในนี้ได้เลยนะ ดูในนี้ได้เลย หกแอดชอบหกนะคะหก อ่ะ นี่นะคะก็จะเป็นแนวทางส่วนเลขปิงปองเข้าไปดูในวิดีโอสั้นเอานะคะนะคะทุกคนค่ะ ปิงปองวันนี้มีลาวด้วยนะคะทุกคนปิงปองก็สามารถไปลาวได้นะคะ ปิงปองหรือทูบนะคะทุกคนค่ะอันนี้สำหรับใครที่อยากจะตามฮานอยเอาตัวนี้ไปเล่นก่อนนะคะทุกคนเล่นอ่ะเขียนเลขวินไว้ดีกว่าวินนะคะทุกคนวินได้เลยเอาเอาไปวินเลยนะ หนึ่งเจ็ดสามห้าเก้าหกนี่คือเลขวินวินปุ๊บอาจจะได้แตกสามตัวเลยนะคะแอดสามตัวแตกบ่อยมากเลยนะในตารางเนี่ยแอดเอาไปเล่นทุกวันเลยนะถึงมันจะทุนเยอะหน่อยแต่ว่ามันมันเข้าทุกวันเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวรอเลขปิงปองด้วยแล้วกันนะคะทุกคนอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะใครผ่านมาดูคลิปแอดนะคะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะใครชอบขนมไทยก็ไปอีกช่องทางหนึ่งนะคะแอดทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างสามารถคลิกตามไปได้นะคะอ่ะก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะถ้าดูจนจบคลิปอ่ะขอให้ทุกคนปังๆรวยๆกันค่ะสวัสดีค่ะ